สวัสดีตอนเย็นๆครับ เอาควายลงอาบน้ำครับผม บ่อน้ำเล็กๆครับ พอได้คลายร้อนครับผม ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็ขึ้นไปกินหญ้าสด ให้เขาอาบประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีครับ แล้วแต่เขาถ้าเขา รู้สึกเย็นแล้วเขาก็จะลุกขึ้นเองครับ แล้วค่อยเอาขึ้นมาทีละตัวครับ ที่แคบๆครับต้อง ทำแบบนี้ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ